สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ โลกนี้คนโสดมันช่างอยู่ยากจริงๆ ตายเรียบแล้วค่ะคุณขา ตอนนี้ไม่ว่าใครก็ต้านไม่ไหว ปล่อยภาพปกนิตยสารแพรวยังไม่ทันไร มีภาพใหม่มาแล้วจ้า ใจจะวายค่าบอกตรงๆ สำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล คู่รักที่มาแรงที่สุดในวงการบ้านเราตอนนี้ ที่ไม่ว่าจะแฟนคลับชาวไทย หรือแม้แต่แฟนคลับต่างชาติก็พากันฟินไม่หวาดไม่ไหวแล้วจริงๆ ก่อนหน้านั้นฝ่ายชายก็เปิดโหมดคนคลั่งรักไปก่อนแล้ว ด้วยการโพสต์ภาพคู่กับหวานใจคนสวยอย่างแอฟทักษอร ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นภาพเบื้องหลังระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังถ่ายแบบนิตยสารแพรวอยู่ เพื่อต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักที่ใกล้จะถึงนี้ ในเทศกาลวันวาเลนไทน์นั่นเองจ้า และต่อมาทางด้านของสาวแอฟก็ได้โพสต์ภาพเดียวกันกับหวานใจหนุ่มนนกุลลงในไอจีส่วนตัวด้วยเช่นกัน คงไม่ต้องบอกก็รู้ว่า งานนี้ไอจีแตกแน่ๆค่ะคุณผู้ชม และไม่ทันได้ข้ามวันก็ทำเอาฟินกันอีกแล้ว เมื่อนิตยสารแพรวปล่อยคลิปมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกันแบบไม่ได้พัก มาในลุคนนกุลใส่เสื้อกล้ามสีดำ และสาวแอฟก็ใส่เสื้อกล้ามสีม่วงขลับสีผิวมากๆ ผิวขาวเนียนจนสะดุดตา ทางด้านของหนุ่มนนกุลกำลังนั่งกอดขาหวานใจคนสวยแอฟทักษอรอยู่ ทำท่าทางอ้อนสุดๆ อ้อนเอาอะไรคะพ่อหนุ่ม งานนี้ทำเอาแฟนคลับหายใจกันไม่ทั่วท้องเลยทีเดียวค่ะคุณขา ทางด้านสีหน้าของสาวแอฟก็ดูอบอุ่นมากๆ มองไปที่หน้าของหวานใจหนุ่มนนกุล โอ้ยละลายแล้วค่าบรรยายไม่ถูกเลย เอาเป็นว่าต้องสั่งแล้วค่าต้องมีไว้ในครอบครองให้ได้ ส่วนทางด้านแฟนคลับนั้น ไม่ต้องพูดถึงเลยคอมเมนต์กันถล่มทลาย อาทิเช่น แผ่นดินไหวที่ประเทศไทยอยู่หรือเปล่าทำไมใจเราสั่น เขินมือชานนท์ไม่ไหวแล้วทั้งอบทั้งกอดขา โอ้ยใครไหวไปก่อนเลยค่ะ กำลังจะกินข้าวแล้วดันมาเปิดเห็นไม่ต้องกงต้องกินละ วิ่งไปกลิ้งในห้องนอนเขินแทนเขาหวานเกิน ฉันอยู่ไม่ได้แล้วกรีดจนแฟนเข้ามาดูฮ่าฮ่าฮ่าผมเป็นผู้ชายก็เขินครับ แต่งเถอะค่ะแม่แอฟ ซีนนี้เหมือนขอแต่งงานอ้อนกันสุดๆ งานนี้นอกจากแฟนคลับมาแซวแล้วยังมีไอจีของโพลีพลัสก็อดใจไม่ไหว ถึงขั้นโพสต์แซวทั้งคู่ระบุว่า พรีออเดอร์อะไรคะแม่ เห็นเป็นพรีเวดดิ้งค่ะ พร้อมกับอีโมจิมดเต็มไอจีงานนี้ใครเห็นก็อดที่จะแซวไม่ได้ หวานอะไรขนาดนี้เนี่ยแม่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ